ไปต่อกันข้อที่ สี่สิบ ใจแล้วค่ะ นะคะ ข้อที่ สี่สิบ ค่ะ เขาบอกว่า the first these things things เติม s ด้วยค่ะ พิมพ์ตกค่ะน้องคะ เติม s หลัง things ค่ะ these things means ข้อ A ค่ะ students interest in the future ความสนใจของนักเรียนในอนาคตค่ะ ข้อ B ค่ะ relationships with colleges and universities ความสัมพันธ์กับมหาลัยค่ะ ข้อ C ค่ะ old strategies in recruiting today's graduates กลยุทธ์แบบเก่าในการรับสมัครเด็กจบใหม่ในปัจจุบันค่ะ และสุดท้ายข้อ D dog ค่ะ The keys to getting the best students in a tight labor market กุญแจในการได้นักเรียนที่ดีที่สุดในตลาดแรงงานที่ขาดแคลนค่ะ น้องคะ เวลาพี่แปลพี่เชื่อว่าหลายคนทำพี่เชื่อว่าหลายคนจดปะน้องไม่ต้องจดคำแปลพี่นะ คือน้องจดคำแปลแค่เป็นคำ สมมติน้องจดแบบไม่รู้ relationship น้องจดแค่คำว่า relationship น้องไม่ต้องจดว่าความสัมพันธ์กับมหาลัย น้องจดแค่ความสัมพันธ์ แล้วกลับบ้านน้องไปแปลเองค่ะ พี่เชื่อว่าถ้าน้องรู้คำศัพท์หมดทุกคำน้องสามารถแปลได้อยู่แล้วนึกออกปะน้องต้องฝึกแปลค่ะ คือถ้าสมมติว่า น้องจดแบบความหมายตามตัวของพี่แบบพี่พูดความสัมพันธ์กับมหาลัยน้องก็จดแค่ความสัมพันธ์กับมหาลัยเลย พอกลับถึงบ้านนะแทนที่น้องจะแบบลองแปลเองน้องจะไม่ได้แปล เพราะพอน้องเห็นคำแปลปุ๊บน้องจะอ่านแต่คำแปลภาษาไทยแล้วน้องจะไม่อ่านคำภาษาอังกฤษพี่พูดถูกปะแล้วผลที่ได้คือน้องก็จะแปลไม่เป็นเหมือนเดิม พี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะน้องคะในข้อสอบไม่มีใครมาแปลให้น้องอะคือต่อให้น้องแบบน้องรู้ทุกคำแต่ถ้าน้องจับมาเชื่อมกันแล้วแปลไม่ได้ก็จบค่ะมีค่าเท่าเดิม เท่ากับน้องไม่รู้คำศัพท์เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาคือเวลาพี่พูดแปลพี่จะพูดเร็ว แล้วพี่จะพูดแค่รอบเดียว เพราะใจจริงพี่อะพี่ไม่อยากให้น้องจดว่าพี่แปลว่าอะไร พี่อยากให้น้องจดแค่ว่าคำศัพท์ตรงเนี้ยความหมายประมาณนี้นะ แล้วน้องอะเอาไปเรียบเรียงเป็นคำแปลของน้องเอง พี่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาพี่พูดแปลแต่ละครั้งพี่พูดเร็วมากแล้วพี่แบบผ่านไปรอบเดียวเลย แล้วพี่ไม่มีการย้อนกลับมา นั่นคือเหตุผล แต่พี่จะย้อนคำศัพท์เพราะพี่คิดว่าน้องควรจะจำให้ได้ว่าความหมายของแต่ละคำคืออะไร ไม่ใช่มาจำทางประโยคว่าแปลว่า กลยุทธ์แบบเก่าในการรับสมัครเด็กจบใหม่ในปัจจุบัน ไม่เอาค่ะน้องคะ น้องจำสมมุติน้องไม่รู้แค่ strategies กับ recruit อย่างเงี้ย น้องก็จำแค่ strategy คือกลยุทธ์ recruit คือรับสมัคร แล้วน้องก็เขียนแค่นั้นค่ะ กลับบ้านน้องแปลเองค่ะ ทันปะการแปลเองอ่ะมันจะทำให้น้องจำได้ดีกว่า แล้วพอในห้องสอบน้องเห็นคำคำปุ๊บอะน้องจะนึกถึงคำได้เร็วกว่า เร็วกว่าการที่แบบน้องไม่ได้จำน้องมาจำแบบความหมายภาษาไทยไม่มีประโยชน์นะคะ พี่พูดจริงๆนะ น้องจดคำแปลภาษาไทยไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ถ้าน้องแบบตอนจบน้องแปลไม่ได้อะพี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นสัตว์จริงนะน้อง ไม่จำเป็นต้องจดนะคะคำแปลภาษาไทยอะ กลับบ้านแปลเองค่ะ ยกเว้นนั่นไหนที่แบบ เฮ้ยพี่อันนี้แบบไม่ get จริงๆอะว่ามันแปลออกมาอารมณ์นี้น้องค่อยโจทย์อย่างนั้นพี่ไม่ว่าค่ะสักแบบประโยคสองประโยคต่อเรื่องโอเค พี่โอเคกับตรงนั้นค่ะ แต่พี่ไม่อยากให้น้องแบบจดทุกคำ อันนี้พี่ซีเรียสนะน้องจริงจังนะคะ เพราะเพื่อนพี่บางคนอารมณ์แบบจดได้ทุกคำแต่คือถามว่าพอแปลจริง ๆ แปลได้ไหมเขาแปลไม่ได้อะแล้วพอเขาแปลไม่ได้มันก็ไม่ work อะน้องพี่พูดจริง น้องทำข้อสอบน้องก็จะแปลช้ากว่าชาวบ้านเพราะว่าน้องไม่เคยฝึกแปล น้องฝึกแค่แบบเออจำมาว่าเอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องแปลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็จะแบบประมวลผลได้ช้ากว่า และนั่นจะทำให้น้องทำข้อสอบไม่ทันพี่พูดจริงนะข้อสอบพวก แกด แพท พวกอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่ารุ่นน้องจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะรุ่นพี่มีทั้งสอบตรงมีทั้ง แกด แพท มีทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือข้อสอบส่วนใหญ่ที่เป็นภาษาอังกฤษคนชอบเจอปัญหาว่าอ่านไม่ทันแปลไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติว่าน้องใช้เวลาในการแปลต่อประโยคนานนะคะ โอกาสที่น้องจะทำไม่ทันสูงมาก จริงๆนะ คือเวลาน้องทำข้อสอบพวกนี้น้องควรจะทำเสร็จทวนแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบแล้วค่อยส่ง ไม่ใช่ทำแล้วส่งเลย เผื่อเวลาด้วยนะ น้องรู้ใช่ไหมคะ พี่ไม่รู้ว่าเลขน้องจะทำทันไหมอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะวิชาไหนก็ตาม ถ้าเวลาเหลือ ถ้าเวลาเหลือนะคะ น้องทวนนะ ไม่ใช่เวลาเหลือแล้วฟุบโต๊ะนอนอย่าทำอย่างนั้นนะคะ เวลาเหลือน้องทวนค่ะ ทวนว่าที่น้องกา choice กาถูกไหม ข้อไหนคิดไม่ได้กลับย้อนกลับมาคิดอีกที เออ พี่ให้ทิปนิดนึงค่ะน้องคะ น้องบางคนเวลาทำข้อสอบแล้วจะเป็นอารมณ์แบบ สมมติพี่ทำข้อสี่สิบไม่ได้ แทนที่น้องจะข้าม ไม่ข้ามค่ะ น้องดันแบบ เฮ้ย เอาอันไหนดีอ่ะ เฮ้ย A ดีไหมอ่ะ เอ้ย แต่อีกใจนึงก็ เอ๊ะ ข้อนี้อาจจะเป็น B นะ เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่หรือเป็น D ดีอ่ะ ใช่ปะน้องบางคนมีอารมณ์นี้ปะจริงๆน้อง บางคนแบบชอบค้างอ่ะ คือทำไม่ได้แทนที่น้องจะข้ามไปทำข้อต่อไปคือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง มันยังมีอ่ะน้อง มันไม่ใช่จบที่ข้อ สี่สิบอ่ะ แทนที่น้องจะข้ามไปข้อต่อไปน้องบางคนแบบพี่รู้อ่ะ พี่เชื่อว่าหลายคนเป็นด้วยใช่ไหมคะ น้องจำไว้นะคะ ไม่ว่าน้องจะทำข้อสอบโรงเรียน ข้อสอบมหาลัย ข้อสอบแห้วแปะอะไรก็ตาม น้องทำไม่ได้อะไม่ต้องค้างนะคะ สมมุติมีทั้งหมด หกสิบ ข้อ ข้อ สี่สิบ พี่ทำไม่ได้ อย่าค้างที่ข้อ สี่สิบ นะ ไม่เอานะน้องทำไม่ได้ข้ามเลยค่ะ ข้ามไปทำข้ออื่น ข้ามไปทำสี่เอ็ด สี่สอง ทำไม่ได้ข้าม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 ไปเรื่อยจนทั้งถึงข้อที่น้องทำได้อะเก็ตป่ะแล้วเริ่มทำข้อนั้นก่อน แต่อย่าเป็นอารมณ์แบบพี่ คือไล่หนึ่งถึงหกสิบแล้วทำไม่ได้สักข้อ อย่างนี้ก็ เออ อันนี้ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะคะน้องคะ ไม่หรอกไม่หรอก พี่ไม่คิดว่าน้องจะเจอเหตุการณ์แบบนั้น พี่เชื่อว่ามันมีหกสิบข้อมันต้องมีสักข้อบ้างแหละที่น้องทำได้ จริงปะเพราะฉะนั้นน้องไล่สายตาลงมาดูนะคะ พี่เชื่อว่ามีบางคนภาษาอังกฤษอะเป็นข้อสอบที่มันมี passage ให้อ่านอยู่แล้วแล้วมี passage ยาวมีอะไรอย่างนี้ถูกปะพี่เชื่อว่าบางคนจะเป็นอารมณ์แบบพี่อ่าน passage นี้ไม่รู้เรื่องอะแล้วสมมุติมันมี choice ประมาณของมันนะมีแบบคำถามของ passage นั้นประมาณห้าค่ะห้าข้ออย่างเงี้ยแล้วน้องก็ทำหน้ากลุ้มใจทำหน้ายุ่งๆค่ะ อยู่ต่อหน้า passage แล้วก็ทำหน้ากลุ้มใจ เฮ้ยทำไงดีอะอ่าน passage ไม่รู้เรื่องเรื่องยาวด้วยอะคือบางคนอะมาเครียดว่าอ่าน passage ไม่รู้เรื่องโดยที่น้องยังไม่ได้ไปอ่านคำถามเลยอะคือบางครั้ง passage มันยาวหน้าหนึ่งจริง แต่คำถามมันมีแค่สามสี่ข้อเองเนาะน้องไม่จำเป็นต้องไปเครียดหัวยุ่งกับ passage จนลืมดูข้อต่อต่อไปที่อยู่ข้างล่างนะแล้วน้องบางคนแบบกว่าจะกัดฟันอ่านจนจบ ซึ่งไม่รู้เรื่อง แล้วก็ดูคำถามซึ่งไม่รู้เรื่องแม่งหมดเวลาไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย โดยที่น้องยังไม่ได้ทำข้อข้างล่างเลย อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ น้องลองกวาดตานิดนึงค่ะว่าคำถามมีอะไรบ้าง ดู passage คร่าวๆ ถ้าน้องรู้สึกว่าแม่งแบบไม่รู้เรื่องจริงๆ ข้ามไปค่ะ ข้ามไปทำ passage เรื่องอื่นต่อ พี่เคยเป็นนะ พี่เคยอ่าน passage เลยไม่รู้อย่างนึงพี่รู้สึกแบบเฮ้ย passage นี้พี่แบบไม่รู้เรื่องอย่างแรงอะคือพี่อ่านแล้วพี่รู้สึกหัวมันตีกันอะแล้วพี่ก็เลยหยุดค่ะ แล้วพี่ก็แบบข้ามไปทำ passage เลยอะแล้วพี่ไปทำข้อข้างล่างทั้งหมดจนเสร็จแล้วแล้วพี่ค่อยย้อนกลับมาทำใหม่ มัน work นะน้อง แล้วพอย้อนกลับมาทำอีกรอบนึงลองอ่านใหม่แล้วรอบใหม่อะรู้เรื่องกว่ารอบที่แล้วอีกอะอย่าไปฝืนทนกับอีข้อที่แบบน้องทำไม่ได้ จนทำให้มันเสียเวลาแล้วทำให้เราไม่มีโอกาสได้ทำข้ออื่น พี่เตือนด้วยความหวังดีนะคะณจุดนี้ โอเคค่ะ นอกเรื่องไกลมากและนานมากด้วยค่ะ เชื่อว่าข้อ สี่สิบ น้องกา choice เสร็จแล้วปะ A B C หรือ D คะพี่เชื่อว่าน้องกาเสร็จแล้วน้องกาเสร็จหรือยังคะปรากฏน้องบอกฟังพี่เล่าเพลินอยู่อะไรอย่างงี้ กาเร็วกาเร็ว A B C หรือ D น้องเห็นคำว่า these things ไหมคะ อยู่ในเรื่องนะ อันนี้นะคะคำนี้นะ โอเคค่ะ เขาบอกว่า to not do these things, to just be there when we need employees, will make us appear disingenuous แปลว่าอะไรคะ การที่แบบเขาไม่ทำสิ่งนี้แบบเราไปอยู่ที่มหาลัยแค่ตอนที่เราต้องการพนักงานนะแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจค่ะ การไม่ทำสิ่งนี้ของเขาอะสิ่งนี้คืออะไรคะ ชัดปะเออ พี่ว่าข้อนี้ชัดอยู่ค่ะ relationship ปะคะน้องคะเขาบอกว่าการอืม to not do these things เพื่อที่จะไม่ทำสิ่งนี้ เพื่อจะอยู่ที่นั่นแค่เฉพาะว่าเราอะต้องการพนักงานมาทำให้เราดูไม่จริงใจ แล้วสิ่งนี้เขาเพิ่งพูดถึงอะไรข้างหน้า เขาเพิ่งพูดถึงว่าเนี่ยเขานี่นะ จะต้องแบบให้ผู้บริหารน้องย้อนขึ้นไปอ่านข้างหน้าค่ะ เขาต้องให้ผู้บริหารไปสอนในคลาสในมหาลัยนะ ต้องเป็นตัวแทนของเขาต้องเป็นที่มองเห็นของผู้คนแบบละ ถูกไหมคะ ข้างบนข้างหน้าทั้ง paragraph นี้เลยค่ะ เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงเรื่องเดียวค่ะ relationship ค่ะ ความสัมพันธ์กับมหาลัยเป็น key ในการได้คน เพราะฉะนั้นเขาเลยพยายามสร้างความสัมพันธ์มหาลัย เพื่อทำให้เด็กในมหาลัยมองเขาว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มาแบบไม่จริงใจมาแค่หวังพนักงาน แต่เขาปรารถนาดีต่อเด็กจริง ๆ เพราะฉะนั้นเขาถึงพูดว่าการที่เราไม่ทำสิ่งนี้เพื่อที่จะไม่ทำสิ่งนี้ก็คือการที่เราแบบไม่ทำความสัมพันธ์กับมหาลัย เราเข้าไปแค่เฉพาะเมื่อเราต้องการพนักงานจะดูว่าเราไม่จริงใจ ทันไหมเอ่ย ทั้งหมดมันพูดถึงแค่เรื่องเดียว คือเอาจริงๆมาย่อหน้าที่สองพูดถึงแค่เรื่องเดียวคือเรื่องความสัมพันธ์ในมหาลัย ถูกปะคะ ฟังพี่ทันใช่ปะข้อนี้ไม่มีอะไร พี่ไม่แตกศัพท์แล้วด้วยไหมอะคำศัพท์มันเหมือนเดิมเดะเลยอะ interest แปลว่าอะไรคะ สนใจ future อนาคต พี่ไม่แตกศัพท์เลยนะ พี่เขียนความหมายอย่างเดียวเลยนะคะ future อนาคตค่ะ relationship ความสัมพันธ์พูดไปเมื่อกี้ college ค่ะ มหาลัย ถูกว่า university ก็มหาลัยค่ะ strategy แปลว่ากลยุทธ์หลายรอบแล้วค่ะ recruit แปลว่ารับสมัครค่ะ รับสมัครคนงาน รับสมัครพนักงานค่ะ graduate แปลว่าเด็กจบใหม่ค่ะ แบบคนที่เพิ่งจบปริญญาตรีค่ะ Tight labor market รู้แล้วป่ะ ตลาดแรงงานที่ขาดแคลนค่ะ tight แปลว่าแน่น labor แปลว่าแรงงานค่ะ Tight labor market คือตลาดแรงงานที่ขาดแคลนนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่อีกสองข้อสุดท้ายค่ะ เสร็จปะคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ relationship ความสัมพันธ์ college มหาลัย university มหาลัย strategy กลยุทธ์ค่ะ มันเป็นคำที่ไม่พี่ไม่เขียนเพราะว่าพี่เห็นว่าในเรื่องเขียนไปหมดแล้ว แล้วมีหลายครั้งแล้วค่ะ เสร็จปะไปข้อสี่สิบเอ็ดได้ไหมคะ อันนี้ช้อยมีถึงแค่ข้อสี่สิบสองดีใจไหม จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วสู้ๆค่ะน้องค่ะ พี่เปลี่ยนนะ ข้อสี่สิบเอ็ดค่ะ เขาบอกว่า All of the following are the strategies Lotus used to lure graduates in universities except ทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่โลตัสใช้ในการยุในการแบบยั่วยวนให้เด็กจบใหม่ในมหาลัยมาทำงานกับเขาค่ะยกเว้นอะไรเอ่ยข้อ A ค่ะ let the com- let companies representatives appear at symposiums ก็คือให้เหมือนกับตัวแทนของบริษัทค่ะปรากฏตัวในพวกงานประชุมสัมมนาต่างๆ ข้อ B ค่ะ Put executives to join classes as teachers at universities ให้ผู้บริหารเป็นไงคะ ไปเข้าร่วมคลาสในฐานะที่เป็นครูในมหาลัยค่ะ ข้อ C ค่ะ Support universities product research and seminars by its own fund สนับสนุนการวิจัยทางการวิจัยทางสินค้า แล้วก็พวกการสัมมนาของมหาลัยโดยใช้ทุนของตัวเองค่ะ และข้อสุดท้ายคือ D ค่ะ Promote relationships with many professors and university departments สนับสนุนความสัมพันธ์ค่ะกับอาจารย์กับ professor ศาสตราจารย์คนอื่นๆ และคณะของมหาวิทยาลัยค่ะ ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้ออะไรคะ ข้อ A ใช่ปะ ข้อ A เห็นค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนะคะ พี่ขออนุญาต พี่ไม่สามารถขีดในเรื่องได้อีกแล้วเพราะมันเละไปหมดแล้วค่ะ ข้อ A นะคะ เขาบอกว่าให้มีตัวแทนตามงานในนี่บ้างงานประชุมสัมมนานี่ค่ะ Lotus make sure that the company's representative are visible ก็คือ appear นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นที่แบบมองเห็นได้ในงานประชุมสัมมนาต่างๆ เหมือนกันเดะถูกปะเปลี่ยนนะคำว่า visible เป็น appear ค่ะ appear แปลว่าปรากฏตัวนั่นเอง โอเคปะตัวต่อมาค่ะ ให้ executive ให้ผู้บริหารเป็นครูสอนนี่ค่ะ executive to teach classes at university departments เห็นปะ ถูกค่ะ C หรือ D ค่ะ ตอบข้อ เก่งมากค่ะน้องคะข้อ C ค่ะ เขาไม่ได้พูดเลยค่ะน้องคะเขาพูดแค่ว่ามันมีเรื่อง product แต่นี่ค่ะ เขาแค่พูดถึงแบบให้ตัวแทนของ Lotus อะเป็นที่มองเห็นได้ในงานประชุมสัมมนา แล้วก็งานสัมมนาแบบทางสินค้าใน college campus แค่นี้ค่ะ พูดตรงไหนคะเนี่ย อันเนี้ยพูดตรงไหน งานวิจัยสนับสนุนงานวิจัยและการสัมมนาโดยใช้ทุนของ Lotus เอง ไม่ได้พูดสักคำค่ะน้องค่ะ มัวซัวมากข้อนี้ ข้อ D dog มันสามารถเดาเป็นนัยยะได้ค่ะน้องคะ การที่เขาให้ผู้บริหารไป join class แน่นอนอยู่แล้ว การที่เขาให้ผู้บริหารไปสอน มันก็สามารถแบบผูกความสัมพันธ์กับพวกศาสตราจารย์แล้วก็คนอื่นๆในคณะได้ถูกปะมันเป็นสิ่งที่มันเป็น imply กันได้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ D dog ไม่มีปัญหาเนาะตอบข้อ C นะคะ ข้อนี้ง่ายพอสมควรค่ะน้องคะ Lure แปลว่ายั่วยวนค่ะ คำศัพท์ทั้งหมดนี้เคยสอนหมดแล้วนะคะ น้องย้อนกลับไปอ่านในเรื่องนะ Representative แปลว่าตัวแทนค่ะ Appear แปลว่าปรากฏตัวค่ะ Symposium เป็นคำนามแปลว่าการประชุมสัมมนาค่ะ Executive แปลว่าผู้บริหารค่ะ Push แปลว่าผลักค่ะ Join แปลว่าเข้าร่วมเท่ากับคำว่า participate ค่ะ Product แปลว่าสินค้าค่ะ Research แปลว่างานวิจัยค่ะ ไม่เห็นไหมเนี่ย เห็นใช่ปะ Support แปลว่าสนับสนุนนะคะ น้องเห็นปะ คือพี่ไม่ได้เขียนใส่แผ่นใหญ่เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นคำที่เรียนมาหมดแล้ว เดี๋ยวพี่เขียนใส่แผ่นใหญ่ก็ได้ พี่ว่าน่าจะดีกว่า เพ่งอันนี้ไปก่อนค่ะน้องคะ ดีกว่าไหม ดีกว่าเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องลอกนะ เขียนเหมือนกันค่ะ เผื่อน้องบางคนแบบมองไม่ชัดค่ะ พี่เขียนเข้าแผ่นใหญ่ดีกว่า ให้เวลาลอกค่ะ เหมือนในเนื้อเรื่องนะ ลอกเราไม่ต้องลอกอีกนะคะ พี่สั่งให้ฟังสองรอบแล้วพี่จะเปลี่ยนแผ่นเลยนะ พี่ถือว่าลอกแล้วนะคะ Representative แปลว่าตัวแทนค่ะ lure เป็น verb แปลว่ายั่วยวน น้องไปแตกศัพท์เองนะจำได้ใช่ปะ allure decoy seduce พวกนั้นนะคะ น้องทำหน้างงอย่าลืมนะ พูดไปแล้วในเนื้อเรื่องนะคะ ที่แปลว่ายั่วยวนเหมือนกันนะจำได้ปะ Leer, tempt, allure, decoy, seduce, entice, lead on. Leer, tempt, allure, decoy, seduce, entice, lead on แปลว่าอะไรคะ แปลว่ายั่วยวนค่ะ แต่ถ้า lead on จะความหมายอารมณ์แบบล่อลวงจำได้เนอะ Appear ค่ะ เป็น verb แปลว่าปรากฏค่ะ symposium แปลว่าการประชุมสัมมนา ตรงคำว่า conference discussion seminar conference discussion seminar conference แปลว่าการประชุม discussion การอภิปรายค่ะ และ seminar แปลว่าการสัมมนาค่ะคำว่า push เป็น verb แปลว่าผลักค่ะ executive แปลว่าตัวแทนเอ้ย executive แปลว่าผู้บริหารค่ะคำว่า join เท่ากับคำว่า participate in ค่ะ เป็น verb แปลว่ามีส่วนร่วม แปลว่าเข้าร่วมค่ะคำว่า support ค่ะ เป็น verb แปลว่าสนับสนุนนั่นเองจำได้ปะ promote advocate help promote advocate เอ้ย support advocate promote help back boy up support advocate promote help back boy up แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสนับสนุนค่ะ ตรงกับคำว่า encourage ความหมายที่สองจำได้ไหมเอ่ย เปลี่ยนนะ เอารอบเดียวก็พอค่ะ พี่เปลี่ยนใจค่ะ ถ้าสองรอบถ้าจะนานค่ะน้องค่ะ product แปลว่าอะไรคะ อุ้ย เหมือนพี่จะทำเอียง Relationship ความสัมพันธ์นะคะ ไม่เขียนนะ relationship มาเจอหลายรอบแล้ว Product เป็นคำนามค่ะแปลว่าสินค้า Research เป็นคำนามงานวิจัยค่ะ Seminar แปลว่างานสัมมนา Fund แปลว่ากองทุนเงินทุนค่ะ Promote เป็น verb แปลว่าสนับสนุนค่ะ และสุดท้าย Professor ค่ะ เป็นคำนามแปลว่าศาสตราจารย์นั่นเองค่ะ ข้อ สี่สิบสอง ข้อสุดท้ายค่ะน้องคะ เสร็จไหมเอ่ย เสร็จเนาะ พี่ผ่านไปข้อที่ สี่สิบสอง เลยได้ไหมคะ พี่เชื่อว่าเสร็จแล้ว ผ่านเลยนะ ผ่านนะคะ ข้อ สี่สิบสอง ค่ะ เขาบอกว่า Hutchison said in the last sentence that if the company to not do these things, it will show blah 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 ก็คือ Hutchison เขากล่าวในประโยคสุดท้ายเขาว่าถ้าหากว่า company ไม่ทำสิ่งตรงนี้มันจะแสดงว่าจุดๆๆค่ะ ข้อ A not genuinely sincere to graduates ไม่แบบแสดงความจริงใจอย่างแท้จริงให้กับเด็กจบใหม่ค่ะ ข้อ B ค่ะ lack of power among the entire business ขาดอำนาจค่ะท่ามกลางแบบธุรกิจทั้งหมด ข้อ C ค่ะ not interested in the students in this campus ไม่สนใจนักเรียนนักศึกษาในมหาลัยนี้ค่ะ ข้อ D ค่ะ just only that the company need to hire employees แค่บริษัทเป็นไงคะ ต้องการจะรับสมัครพนักงานใหม่ค่ะ พี่ไม่ควรแปลค่ะน้องคะ พี่เชื่อว่าแปลแล้วทุกคนจะรู้ว่าตอบข้ออะไรอะตอบข้ออะไรคะ เออ เนาะข้อหนึ่งปะพี่รู้สึกว่าแปลปุ๊บรู้เลยค่ะ น้องคะมันพูดจะชัดอยู่แล้วอะคือข้อนี้เขาจะวัดคำนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนแผ่นอยู่ไหน ข้อนี้แค่จะวัดคำนี้ เพราะโจทย์บอกว่าเนี่ยการที่เราไม่ทำสิ่งตรงนี้มันทำให้นี่ไงคะน้องอ่านต่อกันสิคะ ถูกปะการที่เราจะเข้าไปแค่เมื่อเราต้องการ employee มันจะทำให้เราดู disingenuous เขาแค่จะวัดน้องว่าน้องรู้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร ซึ่งน้องก็น่าจะเดาได้ค่ะ ก็แปลว่าไม่จริงใจ ไม่จริงใจก็คำตอบคือข้อ A ค่ะ จบปะเออ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ข้อนี้ ไปดูคำศัพท์กันนิดนึงเนาะ อันนี้มีคำศัพท์นิดหน่อยค่ะ genuinely แปลว่าอย่างแท้จริงค่ะ genuinely ค่ะ เป็น adverb แปลว่าอย่างแท้จริงค่ะ ตัวนี้ adverb มาขยาย adjective ตรงนี้ค่ะ sincere ค่ะ genuinely sincere คือจริงใจอย่างแท้จริงค่ะ sincere เป็น adjective genuinely เป็น adverb แปลว่าอย่างแท้จริง sincere ค่ะ เป็น adjective แปลว่าจริงใจค่ะ graduate แปลว่าเด็กจบใหม่รู้นะคะ lack of ค่ะ lack เฉยๆเป็น verb ค่ะ แต่ถ้าเป็น lack of lack เฉยๆเป็น verb แปลว่าขาด ถ้าเป็น lack of จะเป็นคำนามค่ะ แปลว่าการขาดแคลน power แปลว่าอะไรคะ อำนาจค่ะ among คือท่ามกลางนะคะ Entire แปลว่าทั้งหมดค่ะ คำว่า entire เหมือนกับ all อะก็คือแบบทั้งหมดค่ะ เขียนไม่พอ เอาเท่านี้ก่อนค่ะ Genuinely ค่ะ เป็น adverb แปลว่าอย่างแท้จริงค่ะ sincere เป็น adjective แปลว่าจริงใจค่ะคำว่า lack เป็น verb lack of เป็นคำนามค่ะ lack เป็น verb แปลว่าขาดค่ะ lack of เป็นคำนามเหมือนกับ shortage อย่างเงี้ยค่ะ คือการขาดแคลน lack of ค่ะเป็นคำนามเหมือนกับ shortage แปลว่าการขาดแคลนค่ะ lack เฉยๆเป็น verb ค่ะคำว่า power เป็นคำนามแปลว่าอำนาจค่ะ แล้วก็คำว่า among แปลว่าท่ามกลางนะคะคำว่า entire เหมือนกับ all ค่ะแปลว่าทั้งหมด เสร็จไหม พี่อ่านอีกหนึ่งรอบแล้วพี่จะเปลี่ยนแผ่นนะคะคำว่า genuinely ค่ะเป็น adverb แปลว่าอย่างแท้จริงค่ะคำว่า sincere เป็น adjective แปลว่าจริงใจค่ะ lack ค่ะเป็น verb แปลว่าขาดคำว่า lack กับ lack of ถ้า lack เฉยๆ lack เฉยๆจะเป็น verb แปลว่าขาดค่ะ แต่ถ้าเป็น lack of จะเป็นคำนามแปลว่าการขาดแคลนเท่ากับคำว่า shortage ค่ะคำว่า power เป็นคำนามแปลว่าอำนาจค่ะคำว่า among แปลว่าท่ามกลาง และสุดท้ายค่ะคำว่า entire เหมือนกับคำว่า all ค่ะ แปลว่าทั้งหมดนั่นเอง entire business ก็คือแบบธุรกิจทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จไหมเอ่ย เปลี่ยนแผ่นนะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนนะ โอเค business แปลว่าอะไรคะ ธุรกิจค่ะ interest แปลว่าสนใจ company แปลว่า firm ค่ะคำว่า company กับ firm เหมือนกันจำได้ใช่ไหมคะ company คำว่า company กับ firm ที่เป็นคำนามค่ะคำว่า company กับคำว่า firm ที่เป็นคำนามเหมือนกันแปลว่าบริษัทค่ะ need แปลว่าแบบจำเป็นค่ะ hire แปลว่าว่าจ้าง hire เป็น verb แปลว่าจ้างค่ะ employee แปลว่าอะไรคะ พนักงานค่ะ ก็คือคนที่ถูกจ้างนั่นเอง business ค่ะ แปลว่าธุรกิจ interest เป็น verb แปลว่าสนใจค่ะคำว่า company เท่ากับคำว่า firm ค่ะ แปลว่าบริษัทคำว่า need แปลว่าจำเป็นค่ะ need to hire คือแบบจำเป็นต้องจ้างค่ะคำว่า hire แปลว่าจ้างคำว่า employees คือพนักงานก็คือคนที่ถูกจ้างนั่นเองค่ะ เสร็จปะ Business ค่ะ แปลว่าธุรกิจ Interest แปลว่าสนใจ Company Firm ค่ะ แปลว่าบริษัท Need แปลว่าจำเป็นคำว่า hire ค่ะ เป็น verb แปลว่าจ้าง และสุดท้ายค่ะ Employee แปลว่าคนที่ถูกจ้างก็คือพนักงานนั่นเอง ทันปะคะ ต่อมาเลยค่ะน้องคะ ในที่สุดตบมือค่ะน้องคะ จบแล้ว passage ที่สอง ต่อมาเราจะขึ้น passage ที่สามกันค่ะ เป็นเรื่องของดูไบ อยากไปปะ น่าไปเนาะ สวยดีนะคะน้องแหมเราจะขึ้น passage ที่ สาม กันค่ะ อันนี้จะเป็นคำถามในข้อที่ สี่สิบสาม ถึงข้อที่ ห้าสิบ นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ